อิหยัง เป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยังจ้ะ
บ่ได้เป็น โอ้ย มื้อนี้คือครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ฝนก็ตกบ่เซาจักเทื่อ โอ้ย จักสิเฮ็ดหยังดอกเว้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ ได้แต่หน้าส่องกระจก แยงกระจกเล่นอยู่นี่ล่ะ ไปไสมาไสก็บ่ได้ หน้ากูคือเป็นจั่งซี้วะ โอ้ยหนอ ทาแป้งก่อนนะจักบาท อิหยัง เป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยังจ้ะ
บ่ได้เป็นหยัง เจ้าเฮ็ดอีหยังแนวนั้น ข้อยบ่เคยเห็นเจ้าเป็นแนวนี้จักเทื่อ
จั่งใด๋จั่งบ่ฮู้แน่จั่ง
โอ้ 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 ป๊าด คอสิหัก จะไปร่ำไปรวยมาแต่ไสล่ะแม่ อยู่นำกันบักโดนนี่บ่เคยเห็นเป็นจั่งซี้จักเทื่อ จะไปเฮ็ดอีหยังมา หือ จะไปเฮ็ดหยังมานี่ จะได้มาใส่
กะทันหันเลยได๋เนี่ย
กะทันหัน จะไปเฮ็ดหยังมา จะคือได้ใส่เส้นทองเส้นบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ
มีคนฝากตั๊ว
มีคนฝาก เจ้าคือสิเสน่ห์ดีแท้
นี่ติเขามาเล่นคลิปนี่เขาฝากมาว่างานนี่แหม
ป๊าด แปลว่าบูมแฮงได้แม่นบ่
อ้อ
ปะโถ
ก็แม่เองนี่ยังบ่ฮู้เลยว่าเจ้าของเฮ็ดดีนั่นแหม FC ส่งมาให้
FC คือดีแท้ อุ้ย คอแม่ข่อยสิบ่หักบ่ หักแท้บัดนี้ ปะโถ ปะโถ ให้ซูนนำแน่ ให้ซูนนำแน่
โอ้ย คันแต่เห็นขนลุกหยาบหยาบขึ้นเลยได๋ หยาบหมดนี่ นี่
แม่นบ่ ป๊าด FC ผู้ใดคือดีคักดีแน่แท้แม่
ว่าบ่เคยพ้อก็เห็นยังว่า
เฮ็ดจั่งใดข่อยสิได้ใส่คือเจ้าบัดนี้ เจ้าคือ
เฮาต้องแสดงให้มันได้ติ บทแบบติล่ะนี่ แม่นบ่ เขาชอบเฮาติล่ะนี่ นี่ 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 ขอบคุณ FC เด้อ ขอบคุณ FC เด้อ มื้อนี้เด้อ
โอ้ คอแม่ข่อยสิหักกับมื้อนี้ล่ะ FC จะแม่นมาคักมาหน่ายเนาะ
ก็แล้วก็ขอบคุณเพิ่นที่นี้ก่อนเด้อ
เออ ขอบคุณเพิ่นแน่ เพิ่นแน่ คอสิหัก
ขอบคุณค่ะ มีเมิดเพิ่นส่งให้